ไอเสียนะ
นางเอกเห็นตัวโกงทำไมต้องหลงรังเกียจ ทำแข็งขึงตึงเครียด
อย่ามาทำกับเขาอย่างนี้นะ
ทำเป็นรังเกียจ กีดกัน เห็นทีความหวังผมจะไม่แววเพราะแอบจ้องดวงแก้วมานาน
โอ้โห
อ๋อ
นี่น่าเราถึงไปอยู่บ้านเขาด้วยครับพี่น้อง
แสดงว่าห้องน้ำเป็นรูนี่มึงต้องเจาะแน่เลยเชียว เห็นไหม แม่
วันนี้ไม่รอดแน่ดวงแก้ว
ที่มาดู ไอ้แชมป์มันจะปล้ำหนู ดวงแก้ว
โอ้โห หนูตัวใหญ่เหลือเกิน ไม่จ้าน้องสาว
นี่ถอยไปเลยนะ ผู้ชมรับรู้ ดูแล้ว ฉันยืนใจแป้วปวนปัน ไอ้ดาวร้าย เจ้าเล่ห์มึงร้ายยิ่งกว่าตะแค สีเขียว ด่าแบบผู้ดีรู้หรือเปล่า
ตะเข้สีเขียวนี่ตะเข้สีเขียวแปลว่าอะไรป้า
อย่าว่าหยาบเลยนะ ตัวเหี้ยไง
โอ้โห
รู้จักปะ
ด่าขนาดนี้ไม่ปล่อยให้รอดไปแน่
ลายยิ่งกว่าตะแค สีเขียวมันเรียกป่าดวงแก้วยังเสือกมาเกี่ยวคิดมาขับเคี้ยวแข่งขัน มาทัดจุนจานปากจัด เดี๋ยวจะส่งมึงไปดัดสันดาน
เดี๋ยวก่อนเลยก่อนที่จะปั้มต้องขอครูก่อน ขอครูคนรับก่อน
จะทำไม
ไปรอแล้วปั้มเลย
เอาครับ อย่างสีมันต้องถอยโอ้โหนี่เขกบาลไปเลยครับ นี่ อ้าว